ก็สวัสดีนะคะ เจอกันกับผู้จัดการสายแซบนะคะ วันนี้เราเดินทางนะคะมาที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ หลังจากที่เราลงเขามาเส้นอุดรหนองบัวลำภูแล้วนะคะ ก็ จากหนองบัวลำภูนะคะ ไปโชว์รูมของ ACT อวยชัยแทรคเตอร์สาขาหนองบัวลำภูเนี่ยก็ประมาณ 12 โลนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ก็ไม่ไกลไปทางเส้นจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า ACT อวยชัยแทรคเตอร์สาขาหนองบัวลำภูเนี่ยจะติดกับขนส่งหนองบัวลำภูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเส้นทางกันนะคะว่าเส้นทางไปสาขานะคะ ไปทางไหนนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ไม่รู้จักเนี่ยจะได้มาถูกนะคะว่าฟ้าพามาเส้นทางนี้นะคะ หลังจากที่เราลงเขามาแล้วนะคะ มาเส้นอุดรนะคะ เพื่อที่จะไปจังหวัดเลยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปจังหวัดเลยใช่ไหมคะ ก็ จากสี่แยกหนองบัวลำภูนะคะ มาถึงสาขานะคะ ก็ประมาณ 12 โลนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมีขนส่งนะคะ ติดกับขนส่งเลยนะคะรั้วติดกันเลยนะคะ หาง่ายๆเลยนะคะ ขนส่งหนองบัวลำภูอยู่ที่ไหนนะคะอวยชัยแทรคเตอร์อุดรธานีจำกัดนะคะที่จำหน่ายรถแทรคเตอร์ Newholland เนี่ยก็อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหมคะรั้วสีม่วงๆนะคะรั้วสีม่วงนี่ไม่ใช่โชว์รูมของเรานะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นขนส่งนะคะ ขนส่ง หนองบัวลำภูนะคะนู่นเห็นไหมคะ เห็นป้ายยังคะทุกคนจะเห็นป้ายเสาธงนะคะ เสาธงสีเหลืองๆนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นโชว์รูมนะคะรถแทรคเตอร์ Newholland ของเรานะคะ ที่นี่เลยนะคะ ที่นี่เรียกว่า ACT อวยชัยแทรคเตอร์อุดรธานีจำกัดสาขาหนองบัวลำภูนะคะ มีรถแทรคเตอร์นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกรุ่นเลยทุกแรงม้านะคะ ที่จำหน่ายให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก็อยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ หรือว่ารถแทรกเตอร์นะคะ ก็มาเจอกันที่นี่ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเรามีรถแทรกเตอร์ค่อนข้างที่จะหลากหลายรุ่นมากๆเลย ทางฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นศูนย์อะไหล่นะคะ ก็จะจำหน่ายอะไหล่แท้ Newholland นะคะ หรือว่าอะไหล่รถไถฟอร์ดก็มีเหมือนกันนะคะ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถแทรกเตอร์เหมือนกันนะคะ ทุกคนเห็นไหม ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เห็นไหมคะที่นี่ก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ถือว่ายอดขายอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แวะมาหากันได้นะคะ ที่ ACT อวยชัยแทรคเตอร์สาขาหนองบัวลำภูนะคะ เหมือนจะเตรียมรถส่งเลยนะคะ